ในช่วงนี้เราจะมีภาพเบื้องหลัง ซึ่งคุณผู้ชมไม่สามารถหาดูที่ไหนมาให้ชมกัน แน่นอนครับ แม้ว่าความสนุกของ Love is in the Air Channel 3 Charity Concert Presented by Vivo Smartphone จะจบลงไปแล้ว <laughs> ผมขอพักหายใจนิดนึงครับเพราะชื่องานยาวเหลือเกิน ในช่วงนี้ผมนั่นเกตเสพสวัสดิ์ปาละกวงศ์ณอยุธยาทำหน้าที่ผู้บรรยายครับแหมบรรยากาศอย่างงานกีฬา นี่แหละครับ ในช่วงนี้เราจะนำเสนอเบื้องหลังในหลาย ๆ แง่มุมให้ดูกันนะฮะก่อนที่พวกเขาจะมอบความบันเทิงอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วครับ เราดารานักแสดงของช่อง 3 ของเรานี่ก็มีการซักซ้อมกัน ภาพที่เห็นนี่ก็เรียกว่าเป็นภาคสตูดิโอฮะก่อนที่จะเข้าสถานที่จริง ก็จะมีการซ้อม blocking ท่าเต้นกัน นี่สามสาวครับ ผมอยากจะให้สังเกต หัวเข่าขาดของน้ำฝนนะฮะ จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่ามาขาดเอาที่งานนี้หรือเปล่านี่นะครับ อย่านึกว่ามีพจมานครับ คุณแมทพิรินีนะฮะ แหมมุ่งมั่นเต็มที่กันทุกคนเลย นี่ครับ คุณเจินนะฮะผู้ประกาศข่าวของเรา เธอดูสนุกสนานงานนี้ ผมย้ำหลายครั้งนะฮะ ว่าอย่าให้พัดลมเนี่ยมาทำร้ายเหม่งของเต้ยจรินพรลูกสาวผมคุณดูดิฮะ คุณจะได้เห็นว่าเธอเป็นคนเดียวที่ยังมีปัญหากับพัดลมตลอดเวลา เราต้องคอยเอามือประคองเหม่งอยู่ตลอดเสียสมาธิเป็นอย่างยิ่งฮะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาพัดลมเจ้ากรรมนี่มาตั้งไว้นะคุณดูฮะ โอ้โห นั่นเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำ แล้วต้องแอบเก็บเหม่งเป็นระยะระยะ นี่มาที่สามสาวเซตนี้กันบ้างครับ ตัดสลับมาที่จรินพรเหมือนเดิมฮะ คุณเมจินะฮะขออนุญาตไม่พูดชื่อจริงนะครับเพราะว่าถึงทุกวันนี้ผมยังอ่านชื่อจริงเธอยังไม่ถูกเลยฮะ พี่ไก่วรยุทธ์ผู้จัดมากความสามารถก็มาให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับในวันนี้ ระหว่างที่คุณผู้ชมดูเบื้องหลังนะผมอยากจะให้นึกภาพเบื้องหน้าที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วมาเปรียบเทียบกัน นี่ก็เซตนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของงานนะครับเจ้าแม่นาคีกับอ้ายทศพล แล้วก็มีอ้ายณเดชน์มาแจมด้วยครับโอ้โหคุณดูซะก่อน อยากให้คุณสังเกตที่ณเดชน์นะฮะอยากให้คุณผู้ชมสังเกตที่อ้ายณเดชน์เป็นพิเศษ เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรเขาดูจะดูสนุกเกินกว่าอ้ายทศพลกับเจ้าแม่นาคีเป็นอย่างยิ่งฮะ โอ้โห อาจจะด้วยความที่มีพื้นเพเป็นหนุ่มอีสานนะฮะพอเป็นเพลงภาษาอีสานนี่ณเดชน์ดูจะคล่องเป็นพิเศษ ดูซะก่อนโอ้โห ซึ่งเพลงคู่ครองในเวอร์ชันนี้ก็เป็นการทำพิเศษเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะนะฮะจากเพลงออกแนวเศร้าๆเนี่ยพอเป็นเวอร์ชันแดนซ์เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหม่เต้นกันกระจายทั้งหอ ส่วนนี้ต้องรีบว่าเป็นทีมนักแสดงผิวสีนะฮะ เรียกว่าเป็นการรวมพลคนผิวเข้ม หน้าตาก็คุ้นหน้ากันดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ดูสเต็ปแต่ละคน ดูแม่ จากในกลุ่มนี้นะฮะ วงนี้น่าสนใจครับ6ซิกแพคกระแทกใจครับ คุณนายณภัทรนะฮะคุณพี่พัชระคุณมาสุอเล็กรันเดลอเล็กธีรเดชแล้วก็บอมธนินครับ เป็นวงดนตรีที่รวมกันเฉพาะกิจเพื่องานนี้ครับ ไม่เคยซ้อมกันมาก่อนเลยฮะแต่ต้องขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ก็เรียกว่า6หนุ่มนี่ก็ ทำกันบ้านหนักกันเป็นพิเศษ
ฝั่งอีกฝั่งไม่มา
ตัดสลับมาดูบรรยากาศในหอบ้าง อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะว่า Special Effect เหาะเหินเดินอากาศภาคพื้นภาคอากาศนี่ก็เรียกว่า จัดเต็มเพราะนั้นในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆกระเช้าสลิงนี่ก็ต้องดูแลนักแสดงให้เต็มที่นะฮะเพื่อความสมบูรณ์แบบของการแสดงและก็เพื่อความปลอดภัยด้วยก็ซักซ้อมกันอย่างหนักเลยทีเดียว
เดี๋ยวโป๊ปบิวลองขึ้นนะลูก แดนเซอร์หนูก็
ก็จะเป็นความบันเทิงที่คุณผู้ชมได้เห็นกัน นี่คือโชว์ในตำนานที่คุณผู้ชมไม่ได้มีวันดูนะฮะ ก่อนหน้านี้สามสาวนี่เขามีทีเด็ดมาฝากกันนะฮะคุณสิริต้านะครับคุณแอนทองประสมแล้วก็คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าคุณเจนนี่ประสบอุบัติเหตุข้อเท้าแพลงนะครับโชว์นี้ก็เลยกลายเป็นโชว์ในตำนานซึ่งเราไม่มีวันได้เห็นฮะแต่วันนี้เรามีภาพการซ้อมมาฝากกัน แหมเห็นแล้วเสียดายนะฮะ ดูสิฮะเจนนี่เธอก็ตั้งใจเต็มที่ เดี๋ยวคุณผู้ชมจับตาให้ดีนะฮะ อันนี้เป็น part ที่เจนนี่ต้องโชว์เดี่ยว เธอก็ตั้งใจเต็มที่นะฮะเรียกว่าใส่เต็ม ดูสิฮะคุณผู้ชม speed ของเธอแรงกล้ามาก จังหวะนี้ฮะคุณผู้ชม ปั๊บหนึ่งนั้นแหละฮะล้มลงไปโอ้โหเธอเจ็บฮะ เรียกว่าต้องหามกันเลยทีเดียว เจนนี่เปิดเผยว่า เธอพยายามให้หมอฉีดยาเพื่อมารับผิดชอบการแสดงใน part ของเธอนะฮะแต่ว่าทางคณะแพทย์ก็ไม่อนุญาตแหมน่าเสียดาย ใน part นี้นะฮะก็เป็นการซ้อมกันที่สตูดิโอช่อง 3 หนองแขมนะฮะเรียกว่าเป็นการซ้อมที่ เหล่าดารานี่ก็เรียกว่ามากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ เรียกว่าเป็นการ blocking ใหญ่อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันฮะ โอ้โหเหล่าศิลปินนี่ก็มากันเยอะมาก ถึงขนาดต้องติดป้ายชื่อทีเดียว ว่าใครเป็นใครแต่ละคนเนี่ยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะแต่ก็ต้องติดป้ายชื่อป้องกันการสับสนนะฮะ ภาพจากมุมสูงคุณจะได้เห็นเลยฮะว่านี่เป็น blocking ตอนที่เดินแถวกันมา เอาละฮะเห็นภาพการซ้อมของเหล่าดาราแล้วเรามาดูเหล่าแฟนคลับของดาราแต่ละคนครับแสดงแสนยานุภาพความรักที่มีต่อศิลปินดาราของเขานี่เป็นบรรยากาศด้านหน้า Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ คุณจะได้เห็นบ้านต่างๆเรียกว่าป้ายฟงป้ายไฟก็พร้อมกันเต็มที่อุปกรณ์ของเล่นนี่เต็มที่นี่เบลล่านะครับ โอ้โห นี่บ้านของคุณเกรซวรินทร์ครับ บ้านจิรานีนี่บ้านเดี่ยวบ้านคู่บ้านคู่จริงกันมาและด้านหน้างานก่อนจะเริ่มต้นความสนุกนะครับเราก็มีการประมูลของรักดาราครับ เพื่อนำรายได้เข้าไปสมทบทุน3กองทุนการกุศล ก็แต่ละชิ้นนี่ก็มีกระเป๋าของคุณเกรซครับหมวกของคุณบอยแว่นตาคุณเต้ยจรินพรนะฮะรู้สึกว่าที่ทำสถิติสูงสุดนี่จะเป็นแว่นจะเป็นกระเป๋าของคุณเจมมาฮะได้ไป 60,000 กว่าบาทยอดการประมูลของรักดาราหน้างานเนี่ยก็ 23,400 233,440 บาทครับโอ้โหเรียกว่าไม่น้อย ระหว่างนี้เราก็มาดูการแสดงแสนยานุภาพของแฟนคลับแต่ละบ้านกันเรื่องอาหารการกินนี่ก็เตรียมมาพร้อมครับ นี่ก็มีการเซตเตรียมป้ายไฟ เตรียมพร้อมกันเต็มที่ นี่บ้านของคุณมาร์คปรินเขา โอ้โหเรียกว่าแฟนคลับนี่ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกหนึ่งของงานเลยนะฮะหน้างานนี่ก็มี backdrop ให้ถ่ายรูปกันรักใครชอบใครก็
กัปตันป๋อ
นี่แหละครับ ลูกพี่ใหญ่หัวหน้านักบินของเรานะฮะกัปตันป๋อณัฐวุฒิ
ขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมดูดีในวันนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่พวกเขาจะขึ้นทำการแสดงนะฮะก็เตรียมในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมกัน
ครับสวัสดีครับผม
นักแสดงใหม่ของเรานะฮะเพื่อนคณิน ไม่รู้ยืนลงควักอะไรหน้างาน
พร้อมไหมครับ เจอกันครับเจอกัน
อันนี้เป็นอะไรนะจะบอกหน่อยเนี่ยอันนี้เป็น
ให้คุณจะได้ฟังเสียงแต่ละคนเขาพูดถึงความพร้อมนะฮะ
ผมเป็นกระจัวครับไอ้สจวตครับ
เป็นกระจัว
กระจัวอะไรล่ะเขาเรียกสจวต
พร้อมตั้งแต่ตี 5แล้วค่ะ พอตื่นตี
ต้องบอกว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยมาเตรียมตัวตั้งแต่เช้าเลยนะครับบางคนมาตี 5บางคนมา6 โมง เจมส์จินี่ก็ คุณเจมมานะฮะ ดูดิฮะ ตั้งใจกับการซ้อมซะจนเดินผิดฮะที่เห็นในห้องน้ำหญิงนะฮะโอ้โหไม่รู้ไปเห็นใครเข้าห้องน้ำหรือเปล่า แน่นอนก่อนทำการแสดงนะฮะพลังเป็นเรื่องสำคัญภาพที่ได้เห็นตอนนี้ก็เป็นสายกินในแนวต่างๆฮะ บรรดาหนุ่มสาวนักแสดงช่อง3ของเรานี้ก็เติมพลังกันหลายรูปแบบให้คุณผู้ชมดูเคล็ดลับการเรียกพลังกันของแต่ละคน
พร้อมมากค่ะ
จานแรกครับผมเดี๋ยวจุกครับ
พร้อมค่ะ มาดูกันเยอะๆค่ะซ้อมหนักมาก พอแล้ว
กลุ่มนี้อิ่มแล้วนะฮะเล่นเกมร้อยเข้าเรียงเม็ด คุณแม่หมูพิมพกานะฮะมาเชียร์ลูกชายคุณนายณภัทรมือสั่นด้วยความตื่นเต้นนะคุณผู้ชม สองสาวนะฮะคุณยาย่ากับคิม หลายคนยังสงสัยว่าเธอสองคนทำอะไรกันชี้อะไรกันนี่ยังเรื่องนี้ยังเป็นความลับอยู่นะฮะว่าเธอพยายามทำอะไรกัน มีบางคนแอบหลับฮะแต่แน่นอนคุณมาหลับในงานแบบนี้คุณต้องถูกแกล้งพึบเข้าให้ ดูเหตุผลที่เขาแก้ตัว
ทำสมาธิก่อนขึ้นเวที
อ๋อวันหลังถ้าเราแอบหลับในกองถ่ายเนี่ยให้บอกว่าเรียกสมาธิก่อนทำการแสดง
หลับอะไรแถวนี้ไม่ได้หรอก
อ๋อเป็นการเรียกสมาธิที่กลนดังครอกเลยทีเดียว ใครก็ได้ช่วยเอากิฟออกจากหัวณเดชน์หน่อย โอ้โหโอ้โหคุณมาริโอฮะคุณไปโดนตัวไหนมาทำไมถึงดีดขนาดนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเบลล่ามาไหว้ผังคนดูทำไมฮะคุณก้องปิยะ organizer ย้ำกำชับกำชาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ลบหลู่ให้กราบไหว้กันก่อนทำการแสดงทุกครั้ง และนี่ก็คือวินาทีที่ทุกคนกำลังจะขึ้นเวทีไปเจอคุณผู้ชมแล้วนะฮะ เติมเครื่องสำอางเติมลิปสติกกันให้เรียบร้อย สองสาวนี่ก็จุกจิกกันตลอดทั้งงาน ส่วนแก๊งนี้นะฮะเรียกว่าเป็นแก๊งโชว์ซิกแพคฮะเบื้องหลังก็คือว่าก่อนที่จะได้เห็นซิกแพคคมๆสวยๆบนเวทีพวกเขาจะต้องมีการเตรียมตัวโดยการเรียกกล้ามกันก่อนเห็นไหมฮะ กล้ามเนี่ยมันไม่ใช่ของที่อยู่จะมาขึ้นก็ขึ้นฮะมันก็มีการฟิตการเรียกนี่ฮะคนนี้ก็ยกดัมเบลนะฮะอีกคนนี้ก็วิดพื้น ให้แก๊งซิกแพคก็ยืนเรียกกล้ามกันไป โอ้โหดูหุ่นแต่ละคน ช่วงนี้สาวๆนะฮะสาวแท้สาวเทียมก็ ดูกันไปซีดปากกันไป ตัดสลับมาที่ วงนี้ฮะ6ซิกแพคกระแทกใจ เรียกว่าตั้งใจงานนี้มากซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อม คุณนฤการเดลก็เลยมีการถ่ายคลิปเป็นที่ระลึก แต่ในมือของอเล็กธีรเดชนั้นไม่ใช่อุปกรณ์เกี่ยวกับดนตรีเลยนะฮะเป็นพัดลมจิ๋ว ซึ่งต้องเป่าหน้าตัวเองตลอดเวลาไม่รู้ทำไม
วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อย
ผมแนะนำว่า6คนนี้ควรจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองร่วมกันนะฮะควรจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองร่วมกันสักซิงเกิลหนึ่งแฟนๆน่าจะชอบ
ต้องทำให้ได้ คงต้องมีสักวัน อย่าไปเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย
ใช่ไหมครับว่าเจมเป็นหนึ่งในเหยื่อ
สังเกตสีหน้าเจมมาฮะดูสดชื่นมากรู้สึกว่าน่าจะมาเตรียมตัวตั้งแต่ตี 5นะฮะ ตาปลือเลยทีเดียว เอาละฮะ เรามาดูบรรยากาศในการซ้อมบนเวทีจริง ตอนนี้เวลาที่คุณผู้ชมเห็นภาพการซ้อมนี้น่าจะเป็นประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 29 เลยฮะ รอบแรกเนี่ยโชว์บ่ายโมง แต่อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะแล้วผมบอกไปแล้วก็คือว่าโอ้โหบางคนตี 5เนี่ยมาแล้ว6 โมงมาแล้วภาพที่เห็นนี่คือ8 โมงเช้าเลยนะฮะเรียกว่าแต่ละคนนี่ก็เตรียมพร้อมกันเต็มที่ ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมฮะเพื่อแฟนๆช่อง3กันจริงๆอ่ะคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศกันเลยฮะ การซ้อมลักษณะนี้เราเรียกว่าการ run through ฮะคือการซ้อมเหมือนจริง blocking จริงเพลงจริงเลยเต้นกันจริงๆ ขาดแค่ไม่ได้เปลี่ยนชุดจริงๆเท่านั้นแหละนะฮะ โอ้โหตอนนี้นี่ แต่ละคนนี่หน้าสดมาจากบ้านกันเลยทีเดียวนี่คือชุดมาจากบ้านเลย คุณณเดชน์เนี่ยเอวเขาพริ้วดีจริงๆ อ่ะจากมวลหมู่เรามาดูใน section ของสาวๆกันบ้างฮะ แต่ละคนก็เต็มที่เหมือนกัน ดูณเดชน์ไปแล้วเรามาดูยาย่ากันบ้าง โอ้โห ในช่วงเทปบันทึกภาพตอนแรกในคุณผู้ชมได้เห็นการแสดงชุดนี้แล้ว ลองเปลี่ยนมาดูแบบในเวอร์ชั่นภาคการซ้อมก็ได้อารมณ์อีกดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมหน้าขาวเชียว ปาผ่านอ๋อน้องนาย โอ้โห ตี
ในงานนี้ครับพี่หนุ่มกฤษซึ่งเป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดของช่อง 3 ของเรานะฮะในงานนี้รับหน้าที่ Executive Producer ครับมาดูแลในช่วงของ part คู่จิ้น ก็มีการนัดแนะซักซ้อมเตรียมมุกกัน
จริงฮะคุณเติร์ดจรินทร์
part คู่จิ้นนี่ก็ถือว่าเป็น part หนึ่งซึ่งโหเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆใน Impact Arena เมืองทองธานีได้อย่างดังลั่นครับ ก็มาจากการดูแลของพี่หนุ่มกฤษเนี่ยแหละฮะ ให้คุณผู้ชมฟังเสียงการซักซ้อมของเขาหน่อย
แต่ว่าเราจะมีของสุดพิเศษเตรียมไว้ใช่ไหมคะมากกี้ มากกี้ก็เลยบอกว่าใช่ค่ะตอนนี้ก็ต้องแต่ว่าเราจะเป็นไอ้คนที่จะมาบอกว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรก็คือกัปตันป๋อเองค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นบางส่วนของภาพเบื้องหลังที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ